สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น FC 26 นะครับ เล่นโหมด Player Career ก่อนจะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ไปครับ ผมเล่นเป็นนักเตะชายแล้วกัน ชื่ออะไรดี ชื่อน้องปั้นแล้วกันครับ ชื่อน่ารักไหม ต้องน่ารักอยู่แล้วล่ะ โอ้ ผมจะเล่นเป็นกองกลางนะ ตัวคุมจังหวะวิตินยาเลยอะ เฮ้ย วิตินยา ใส่เบอร์อะไรดี เบอร์ ใส่เบอร์อะไรดีครับ ใส่สักเบอร์ ผมยืนต่ำ ผมใส่ 6 ก็ได้ครับ ผมเล่นเป็นตัวกลางดีกว่า ใส่ 8 แล้วกัน โอเค ทีมชาตินี่เอาโปรตุเกสเลย ผมจะช่วยพี่โดคว้าแชมป์โลกนะครับ <coughs> เฮ้ย พี่โดต้องการตัวผม เท้าก็เท้าขวา หน้าตา เอาไหนดีนะครับ เอาอันนี้ดีกว่า มันหล่อๆ มันคล้ายๆผมดี ปรับตรงไหนดีนะ ผิวหนังแล้วกัน โอ้ หน้ายังแก่เลยอะ หน้าแก่มาก เหมือนผมเลยครับ <coughs> นี่ประมาณนี้ หน้าเนียนใสไร้สิว เหมือนผมเลย กราม ผมปรับแค่กรามก็พอ แล้วก็ทรงผมนิดๆหน่อยๆ นี่ ให้หล่อครับ ปรับผิวหน่อย ประมาณนี้ครับ ให้หล่อครับคนดู น่าจะหล่อแล้วล่ะ ใบหน้า ทรงผม ผมนี่เอาสีนี้ดีกว่า อุ้ย อุ้ย นี่สลิกแบ็คหรือเปล่าครับเนี่ย ผมน่าจะตัดผมสั้นก็พอนะ เพราะผมเป็นดาวรุ่ง ผมว่าดาวรุ่งก็ต้องตัดทรงนี้ก่อน เฮ้ย ข้างหลังมันยาวไปหน่อยครับ เดี๋ยวหาตัดทรงเกรียนๆ นี่ ทรงเดิมดีกว่า มาส่งที่เรียบร้อยครับแต่โดนรุ่นพี่เล่นนะครับเป็นดาวรุ่ง มาทำอย่างนี้มันได้หรอ เอาทรงนี้เลย ดาวรุ่งที่ไหนเขามีหนวดกันเขาไม่มีครับ โอ้โหไม่มีมันไม่ได้นี่ มีสักนิดก็ได้ครับ ทรงนี้โอ้โหเท่ระเบิด ปล่อยชาย กระโปรงทลายสกอต ไม่ใส่ฟิตดีกว่าเป็นนักเตะโบราณหน่อย รองเท้า ผมจะใส่เป็น อาดิดาสแล้วกัน ไฮไลท์พีเตเตอร์นะครับ รองเท้าที่สั้น ถุงมือนี่ใส่ดีไหมครับ ใส่ข้างขวาข้างถนัด <coughs> น้องปั้น นักเตะใหม่ รอยสักนี้ไม่สักนะครับเพราะว่าเจนโดเขาไปสัก ถ้าดีใจเอาท่าไหนดีครับ ชูแขนให้กองเชียร์ โอ้ท่านี้แล้วกันเท่ดี ถ้ายิงฟรีคิก โอ้ตูมนี่ ตูมไปเลย อย่างนี้ ปั่นโค้ง เอาลูกนี้แล้วกันครับ รูปแบบการวิ่งอุ้ยทีเล็ก โหนี้ไม่ดีครับ เอาค่าเริ่มต้นนี่แหละ ไปการยิงจุดโทษ ราชานี่คือยังไง โอ้โหถ้าราชาเนี่ยยิงไม่เห็นเหมือนโรนัลโด้เลยครับโอ้ท่าศาสตราจารย์ชื่อเท่มาก โอ้กระโดดยิงบูโน่ชัดเอานี้ครับ ผมเป็นอะไรดี มีอะไรบ้างเนี่ยถุงมือทองคำ ความคาดหวังอันยิ่งใหญ่ ปีนสู่จุดสูงสุด เริ่มต้นใหม่ ดาวรุ่งพุ่งแรงเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงก็ครับ เล่นแบน ตรงกลาง เครื่องรีไซเคิล โอ้โหแค่ชื่อก็ไม่น่าเล่นแล้วนะครับ อัจฉริยะแรงบันดาลใจจากโทนี่โค้ด เป็นผู้เล่นควบคุมจากแดนลึก นี่น่าสนใจนะครับ ผู้สร้างแอนเดรส อิเนียสตาสามารถจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำและเฉียบขาดซึ่งสามารถทะลวงแนวรับที่จัดระบบไว้อย่างดีที่สุดได้ โอ้อันนี้น่าสนใจครับหลุยส์ฟิโก้นี่ไว้ก่อนเลยนะครับ สองนี้ ทำไมนะครับผมเลือกไม่ได้แล้วก็ A E I O U หยุด นี่แถวนี้นะครับ โอเค มันเป็น เอเดต้า เอเดต้าได้เลย โอ้น้ำหนักนี่60เหรอ สูงสักเท่าไหร่ดี แล้วก็เอาใหญ่ๆเลย กะสัตตุ้มสัตตามเลย ยังไงดีครับ เอาน้ำหนักสัก60แล้วกัน สูงครับ 175 ตัวกำลังพอดีพอดี ครับ ไปกันเลย โอเคครับ สโมสรที่ผมจะอยู่นะครับ เริ่มอาชีพมาผมก็น่าจะอยู่ที่ลีกโปรตุเกสก่อนนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนสัญชาติโปรตุเกส ลีกทีมที่ผมจะอยู่ก็ ให้ผมดูว่าทีมไหนมัน โลโก้สวยๆแต่ผมเอาทีมนั้นเลย ทีมนี้มีตำแหน่งให้ผมเล่นด้วยนะครับ เป็นตัวลุกเลย แล้วผมเล่นเป็นตัวลุกเหรอครับเนี่ย ผมไปปรับก่อนนะครับ มันปรับตรงไหนครับเนี่ย ผมเล่นเป็นตัวรับนะครับ ผมเอาโทนี่โค้ดก็ได้ครับ ถ้าเล่นโทนี่โค้ดผมจะเป็นตัวรับหรือเปล่าครับเนี่ย ผมอยากเล่นเป็นตัวรับมากกว่านะครับ ครับ ได้เล่นเป็นตัวล่างครับ เดี๋ยวหาทีมที่ตำแหน่งเหมาะกับเราครับ <coughs> ทีมนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะมายกระดับแดนกลางของทีมเขานะครับ เพราะว่าทีมเขาดูไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ชื่อว่าอะไร FC เอาเวอร์ค่าหรือเปล่าครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ เอาทีมนี้เลย ผมจะเล่นเป็น ถ้า CDM เนี่ย เป้าหมายผมอยากย้ายไปแมนยู แต่ถ้าผมเล่น CDM มันจะไม่มีพื้นที่ให้ผม ผมขอเล่น CM แล้วกัน มาครับ ตำนานบทใหม่ น้องปั้นอีอี ได้ มาฝึกซ้อมกับทีมวันแรกครับ ทีมอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
Okay.
ผมน่าจะไม่อยู่ปีเดียวเท่านั้น ครับ
I just want to take this moment to acknowledge the new faces who are joining the first team today.
ผมน่าจะพุ่งไกลมากทีมใหญ่ น่าจะมาติดต่อซื้อนะครับ ติดต่อซื้อตัวผมนะครับ เพราะว่าผมน่าจะเป็น
This is your time.
ดาวรุ่งพุ่งแรงคนหนึ่งเลยล่ะ <coughs> ดูจากหน้าผมเนี่ย หน้าผมเหมือนใคร ดู FC อาเวอร์ค่าผมขอเรียกว่า FC อาเวอร์ค่าแล้วนะได้ยืนยันแล้วว่า นักเตะดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ ปั้น จะได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่สำหรับฤดูกาลที่จะมาถึงนะครับ โห เฮ้ย มึงใครเนี่ย เมลโรบินสัน โห โซอี้ทูเนอร์ โอ้โห มาโอ้โหไลฟ์อย่างนี้ เสียกำลังใจแย่นะครับอย่างนี้ โอ้โห อย่างนี้ใครไม่อยากเล่นแล้ว ไม่ควรนะครับอย่างนี้ มันทำให้ทีมไม่พัฒนาเป็นแฟนบอลเนี้ย กำหนดสไตล์การเล่นกัน ผมจะเอาอันนี้คืออะไร การจ่ายบอลทะลุช่องแม่นยำขึ้น การจ่ายบอลโค้งจะมากขึ้น น่าสนใจนะ อันนี้เป็นติกี้ตาก้าเหรอ มาวันนี้แล้วกัน จ่ายทะลุช่อง <coughs> ทักทายเพื่อนร่วมทีมคุณ นี่ครับ ไม่มีความท้าทายใดที่ฉันจะไม่เผชิญ และคุณก็รู้ว่าฉันจะสู้เพิ่มแรงของฉันใน FC อาร์ค่า อย่างเต็มที่และจะไม่ยอมถอย เฮ้ยมึงมาร้องไห้อะไรเนี่ย เดี๋ยวกูจะผลงานยัดปากมึงไอ้เหี้ย สัตว์ จามิน โหได้เงินเดือน 7,000 นี่มัน 7,000 อะไรครับเนี่ย มัน 7,000 หน่วยเงินคืออะไรผมไม่รู้นะ ความฟิต การปรับสภาพร่างกาย การฝึกซ้อมมาเปิดฤดูกาล และตอนนี้ใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้ว ขอให้โชคดีนะเพื่อน ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่าง และเจอกันที่สนามเร็วๆนี้ โอเคครับพี่ กาเบรียลซิมอนนี่คือใครครับ คือโค้ชหรือเปล่า ยินดีด้วยที่ติดทีมชุดใหญ่ น้องปั้น ความทุ่มเทและแรงของคุณทำให้คุณรับสมควรนี้ จงมั่นต่อไปด้วยความหลงใหลและพลังเดียวกัน ต่อไป โอเคครับ มีไอเทมใหม่ โอ้ยไม่สนใจนะครับ ผมไม่เล่นแรงแล้วล่ะ เล่นเกมอยู่บ้านดีกว่า นี่ เฮ้ย ไม่แน่ใจว่าการโปรโมท เฮ้ย อ่านอยู่ เฮ้ย ไม่แน่ใจว่าการโปรโมท เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่แน่ใจว่าการโปรโมทปั้นเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือไม่ การย้ายทีมอาจจะดีกว่าสำหรับ FC อัลเวอร์ค่านะ โอ้โห ไม่ให้มินผมจัดแล้วมโน เดี๋ยวน้องปั้นจะโชว์ผลงานให้ดูนะครับ ผมรู้ว่ามีความสนใจ ผมจะมองหาสโมสรอื่นในช่วงฤดูกาลนี้สำหรับตอนนี้ตั้งใจเล่นและทำให้แน่ใจว่าคุณเล่นได้เต็มศักยภาพ โอเคครับ เอเย่น ผู้จัดการบอกว่า ยินดีมากเข้าร่วมเรา หวังว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่ยาวนานและประสบความสำเร็จที่ FC อเวอร์คาฉันตั้งตารอคว้าตำแหน่งตัวจริงได้เร็วนี้ โอเคครับ การลงทุน ผมไม่ลงทุนนะ ผมลงทุนใน S&P 500 ครับ นี่ ยังไม่หยุดอ่ะนะเดี๋ยวหยุดทีเดียวตอนมีแมตช์เลยครับ เอเย่นทักมาอ่านก่อน การสร้างอาชีพคือการคว้าโอกาสสโมสรที่กำลังเติบโตอาจเสนอค่าเหนื่อยที่ดีกว่า และโอกาสใหม่ในการเปล่งประกาย มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง โอเคครับ โอเค โอ้อันนี้สนใจผมนะครับ สองทีมนี้ ลีดยูไนเต็ดกับ ทีมอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกนะครับ เส้นทางอาชีพของผมเหรอ เป้าหมายผม ผมก็อยากไปอยู่ทีมที่มันดีที่สุดในโลกครับ ผมก็อยากไปอยู่ เกมมาแบบโคตรๆนะครับ ที่ชนะลิเวอร์พูล 2-1 ครับ ผมอยากไปอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ นี่คือทีมเป้าหมายของผม เฮ้ย ไหนวะ เนี่ยครับ อันนี้คือทีมเป้าหมายของผมเลยนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ เฮ้ย มันเลือกไม่ได้เฮ้ย โอ้ เอาเป็นว่าผมอยากย้ายไปแมนยูแล้วนะครับ ว่ามันยังเลือกไม่ได้ ผมรู้ดีว่าตอนนี้คุณให้สำคัญกับสโมสรของคุณที่นี่ แต่ผมคงไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเอเย่นต์ของคุณ หากผมไม่เตือนคุณว่าการถูกเรียกตัวติดทีมชาติโปรตุเกสคือสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อพัฒนาอาชีพของคุณอย่างแท้จริง ผู้จัดการทีมชาติมองว่าคุณเป็นดาวรุ่งอย่างแน่นอน และเขาได้รับรายงานความคืบหน้า ของคุณอย่างสม่ำเสมอ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ฟอร์มนะพี่ ให้ผมยิงระเบิดระเบ้อแน่ ผมแอสซิสต์น่าจะ 80 ลูกอะฤดูกาลหนึ่งอะ วันแข่งขัน โอ้โห ได้เป็นตัวสำรอง แต่ทีมโดนนำอยู่ 2-0 ครับ ตรงนาทีที่ 48 เกือบจะ 49 แล้วนะครับ เจอเลตันอะไรเนี่ย เลตันออเรนจ์เหรอ นัดนี้ มาดูครับว่าผู้
Well, substitution time, and this is his professional debut, Stuart.
จัดการทีม หวังให้เราทำอะไรบ้าง
Well, what a moment this is.
การลงสนามนัดแรกของน้องปั่น
He'll be nervous, but he'll also be excited. He just needs to get out there and get a good couple of early touches.
โอ้ ได้รับการ
Let's hope he does well.
เลี้ยงบอลสำเร็จโอ้โหทำประตูบ้าหรือเปล่าเวลาให้ซะเยอะเลยครับ นะครับไม่บ่นนะครับเฮ้ยแล้วจับผมเล่นไหนอ๋อกลางโอเค น้องปั่น รออยู่ตรงนี้ ครับ ผมบอกก่อนนะว่าผมเล่นเกมรับได้กากมาก แย่งบอลมาได้ยังไง
And he has options available.
เฮ้ยจ่ายโง่มากครับน้องปั้น แบบนี้เรตติ้งล่นเลยครับ
10 minutes to go.
โอ้โหโคตรแย่ครับช็อต เมื่อกี้
Well, I should think Arsenal fans are in a pretty good mood following this news.
เรือ นี้อาจจะไม่ติดทีมชาติเลยครับ
Contract situation ironed out, and he might be in action pretty soon, Stuart.
Well, certainly a lot of focus on the player afterwards.
แต่ว่าพลาดกันได้ครับผมอายุ 17 เอง
It seems a bright future ahead of him.
ครับ เดี๋ยวตัดไปที่ไฮไลท์กันนะครับ
Hopefully it turns out to be and continue to develop.
แย่มากครับ ผมบอกว่าจะให้คนดูดู <coughs> ผมบอกจะให้คนดูดูไฮไลท์ใช่ไหมครับ แต่ว่าจนจบเกมครับน้องปั้นไม่สามารถทำอะไรให้ทีมได้ครับและทีมก็ไม่สามารถทำอะไรได้ครับ จบเกมด้วยสกอร์ 0-2 ครับ เริ่มมาเป็นยังไงลงมาเป็นไงจบไปเป็นอย่างนั้นเลยครับ
He'll bounce back to that
แต่ว่าไม่ได้ทำผลงานได้แย่มากครับ จ่ายบอลสำเร็จไป 5 ครั้งความแม่นยำในการส่งบอลไป 3% แล้วก็ลงมา 13 นาทีวิ่งไป 7 กิโลเลยนะครับถือว่าขยันพอสมควรสกัด 1 ครั้ง <coughs> ครับเริ่มต้นกันใหม่ครับ ความผิดหวังเป็นรายบาย ราฟาเอล เลอาได้เซ็นสัญญากับเชลซีเรียบร้อยแล้ว เห็นด้วยอย่างยิ่งว่า FC อารูคาเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณ ให้ผมไปสืบหาข้อมูลและวางแผนในทางไปผมทราบเรื่องนี้แล้วโอเคครับ รอบแบ่งกลุ่มยูโรเปียนอินเตอร์เนชั่นแนลครับ การฝึกซ้อม เดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะข้ามช่วงงานฝึกซ้อมไปเลย เดี๋ยวตัดไปที่ เดี๋ยวผมจะข้ามช่วงงานฝึกซ้อมเลยนะเดี๋ยวผมจะตัดไปที่การแข่งขันเลย นัดนี้ครับน้องปั้นได้ลงสนามในนาทีที่ 56 เป็นตัวสำรองแทนเนแวนนะครับ เป้าหมายก็คือสกัดบอลให้ได้1ครั้งแย่งบอลสำเร็จอย่างน้อย 15% แล้วก็คะแนนเกมอย่างน้อย 6.5 นะครับ แมตช์เรตติ้ง จับมาเล่นกลางรับหรือเปล่าเนี่ยทำไมให้แย่งบอลให้อะไรจังเลยโอ้โหใช่ สวย โอ้โห ไม่ทันครับ
The keeper is happy to claim it.
โอ้โห เดี๋ยวตัดไปที่ไฮไลท์กันเลยนะครับถ้ามี
As regards this transfer and whether it was Was one for his own highlights reel. And over it comes.
สวยครับช็อตได้โต้ครับช็อตได้โต้กลับของทีม แทงมาลูกนี้สวยๆงามๆและยังไงส่งมาน้องปั้นยิงโอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ1ประตูแรกในสีเสื้อของทีมอะไรเนี่ย อะไรวะอะไรสักอย่างครับโอ้โห2 นัด1ประตูครับน้องปั้นนะโอ้โหโค้ชดีใจสุดขีดนะลงมายิงของจริง จังหวะสวน กลับว่าพา
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition.
บอลขึ้นมาเอง และโอ้ โหจ่ายมายัง
They're so quick to get out from the back, and it's a great finish.
สวยครับต้องให้ เครดิตนะครับ โอ้โห
Holds off the defender, keeps his composure, and finds the back of the net.
จบสกอร์ไป น้องปั้น
It's a marvellous goal.
ประตูแรกในอาชีพของเขานะครับ โอ้สุดสวยพวกนี้
So underway again here on the back.
โอเค ครับ
Who's going to get on the end of it?
ขอบอลมาลูกนี้ โอ้โหได้มงครับสวย ทางบ้านมงตั้งเกมขึ้นมาได้และช็อตได้สวยแล้วครับของทีมผม
Wonderfully weighted pass.
แล้วขึ้นเกมมาอย่างนี้ อย่างนี้ ขอบอลแล้วโอ้โหติดบล็อกครับ
Great defending.
ขอบอลแล้วโอ้ซัดเข้าไปครับโอ้
On its head.
เป็นจังหวะสวนกลับอีกแล้วครับ
Believing, and now they sense victory.
โอ้น้องปั้นลงมานี่พลิกได้จาก 1-0เป็น 2-1 เลยนะครับ น้องปั้นนี่ถือว่า ดีนะครับ
Well, let's look at this again. He's done superbly well to pick out the teammate there, and the finish is clinical.
ตัวเริ่ม มงในทีม ในจังหวะสวนกลับเลย
He just makes it look so easy, doesn't he?
ไม่ เครดิตด้วยครับ ผมไม่ยอมนะครับ ไม่เครดิตนี่ผมไม่ยอมอ่ะ เฮ้ยแล้วมันจับผมเล่นหลังหรือเปล่าเนี่ย ทำไมผมยืนต่ำแปลกๆครับผมเล่นหลังนะครับเนี่ย โอ้โห
McKenzie.
ทีมมัน
Aaron Dudu.
แย่ขนาดนี้เลยครับจับผมเล่นหลังเนี่ย ผมไม่ยอมนะพี่ผมเป็นตัวลุกนะครับผมใส่เบอร์8นะครับ
Rasmus Nikolaisen. And it's with Sidibe.
แต่ผมเล่นหลังโอ้โห
Sierra.
หมิ่นผมจัด
Looking for the final pass that will open things up.
อย่างนี้มันยอมได้เหรอครับ สวย
And just like that, they don't have
ช็อตได้
and support available.
แล้วผมเล่นหลังแต่ผมปล่อยหลังหลุดอย่างนี้มันได้เหรอครับ โอ้ยแล้วปล่อยรั่วมาโอ้โหเสียประตูจนได้ครับ
Again, once again.
เพราะว่าความเล่นหลังกล้าของผมครับทำให้ทีมโดนตีเสมอ
Well, just look at this again.
นี่ ครับช็อตนี้ พลาดเต็มๆครับ
He moves the ball quickly, he gets beyond his marker, and he keeps his composure.
ไม่ ประกบตัวแล้วยังสไลด์พลาดอีก
It's an excellent finish.
ครับไม่เป็นไรปรับแก้ครับลุยกันต่อ ไฟฟ้า
Carry on, advantage with them.
โอ้ยสวย
And danger dealt with for now.
ไม่โดนจุดโทษครับ ช็อตสวนช็อต
Well, no frills defending there.
วิ่งขึ้นมาอีกแล้ว
Just kept the ball away from danger.
สวยครับช็อตนี้เป็นประตูหรือเปล่า
Here as he
ช็อตนี้ ซัด
from the
ตูมสวยครับโอ้ประตูที่2ครับ
save and
ทำให้ทีมนำขึ้นไปอีกครั้งครับ2การลงเล่น2ประตูครับนัดนี้กดไปคนเดียว2ประตู
Well, let's see this again.
เนี่ยเป็นจังหวะการสวนการทำเกม
This is counter-attacking football at its very best.
กับเพื่อนได้ดีมาก ครับ
And from there, he never looked like missing.
การจบสกอร์ เฉียบขาดมากครับ โอ้โห
That's a lovely goal.
เรียกได้ว่าผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เซฟเลยทีเดียวเชียว โอ้โห อันนี้กองหลังนะครับขนาดโค้ชผมเล่นหลังแล้วผมยังขึ้นมาขนาดนี้นะครับ ถ้าให้เล่นกลางนี่โอ้โหผมซัดแฮตทริกนู่นแหละ มีทีมใหญ่ๆมาดูบ้างหรือเปล่านะสนใจหรือเปล่านะน้องปั้นเนี่ย เปลี่ยนตัวลงมา นาทีที่85แล้วทีมผมนำอยู่ 3-2ครับ
Underway again, and time is tight if they have designs on a comeback.
เดี๋ยวตัดไปตอนไฮไลท์หรือว่าตอนจบเลยนะครับ
Well, no time to waste. Can they find an equaliser? Cross blocked.
ช็อตสวนอีกแล้วครับ
Determined defending.
ตัดบอลได้จากโอ้โห โอ้โหไม่ไหวครับตัดบอลได้จากนักเหตุโอ้ โห
And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
และจบเกมครับไปด้วยสกอร์ 3-2 น้องปั้นลงมายิงไป 2 ประตูครับ
Sometimes it takes a while to eventually get the better of the opposition, and that was the case here.
สุด จัดครับเกม นี้
They kept going and they eventually got their reward.
นี่ครับยิ้มกุ้มกิ่มมาเลยครับ ไปจับมือกับพี่หย่องครับพี่โชคหรือเปล่าเนี่ยพี่โชคไทยรถแห่หรือเปล่านะครับ ชัยชนะครั้งแรกนะครับในนามทีมชุดใหญ่ โอ้โห ลงเล่นไป35 นาทีทำได้2ประตู0แอสซิสต์เสียประตู1เข้าสกัด1ครับ แต่เกมรับนี่แย่มากเกมลุกนี่โอ้โหสุดครับ แฟนบอลก็ดีใจครับ หวังว่า น้องปั้นจะลบความสบประมาทในโซเชียลนะครับต้องไปดูกัน นี่ครับ โอ้โหจัดการทีมพอใจใน ผมขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ นี่ ดูหน้าครับโอ้โห ยิ้มแย้มแจ่มใส เกือบแพ้ครับโค้ชนี่คมมากที่เปลี่ยนผมลงมา ผลงานในแมตช์ที่ยอดเยี่ยม ผมจะชื่นชมเพื่อนนะว่าเพื่อนก็มีส่วนสำคัญที่ผมทำให้ผมชนะนะครับ ฟอร์มที่ดีของผมในการเจอกับชาวรูท FC จะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าหากปราศจากการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมทีมขอคารวะ เป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับปั้นในการทำประตูชัยให้กับ SC Avoca โอ้คนนี้ได้ Man of the Match นะครับแต่ว่า เสียใจอยู่นะที่ผมไม่ได้ แต่ว่า ไม่เป็นไรครับ อีกนัดที่ยอดเยี่ยมการแบ่งเครดิตเพื่อนร่วมทีมเป็นสิ่งที่น่า เคารพมาก ผมจะอัพ โอ้ผมได้ที่อัพมา4เลยเหรอครับ ผมจะอัพควบคุมบอลแล้วกัน ควบคุมบอลสัก2แล้วก็ การจ่ายบอลสั้นแล้วกัน จ่ายบอลสั้นสัก3นะครับ เฮ้ย2โอเค อัปเกรดไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาต่อ EP หน้าในวัน พฤหัสหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยว ดูก่อนนะว่าวันไหนเดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกคลิปหนึ่ง น่าจะเป็นคลิปของ FM 26 นะครับอาทิตย์หนึ่งผมน่าจะลง3คลิปเป็นคลิป จัดอันดับแล้วก็คลิปเกมนี้แล้วก็เกมฟุตบอลเมเนเจอร์26นะครับ ผมก็จะมาทยอยลงเป็นวันๆนะครับ ผมก็อาจจะไม่ได้ตัดต่อบ้างในบางคลิปนะผมเพราะว่าผม อาจจะขี้เกียจนะครับเอาตรงๆเลยเพราะอาจจะเล่นเกมอื่นกับเพื่อนแล้วก็เลยมา อัดมาถ่ายมาตัดต่อนะครับ ก็ฝากติดตาม ฝากกดกระดิ่งให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไม่ว่ามาเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็แพ้ลานะครับ ว่าลายังไม่ไปนะครับ เล่นต่อ ไม่ใช่นะครับลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ